การทำสีผมเสี่ยงต่ออันตรายต่อสุขภาพและเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง จริงหรือไม่ คนที่ทำสีผมบ่อยๆ แล้วก็ช่างทำผมต้องฟังไว้ให้ดี และคนกลุ่มนี้จะเลี่ยงความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งได้อย่างไร ต้องฟังจนจบ ขอแยกเป็น 2 เรื่องนะฮะ คนทำสีผมหรือว่าช่างทำผมเนี่ยมีความเสี่ยง 1 เป็นมะเร็ง อันที่ 2 สุขภาพอย่างอื่นๆ ความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งมีอะไรบ้าง 1. มะเร็งเต้านม อันนี้มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น 9% ในคนที่ทำสีผมตั้งแต่ประมาณ 1 ครั้งต่อปีขึ้นไป 2. เพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งระบบเลือดได้แก่ลิวคีเมียหรือว่ามะเร็งเม็ดเลือดขาว และมะเร็งลิมโฟมาหรือมะเร็งต่อมน้ำเหลือง 3. มะเร็งกระเพาะปัสสาวะ พบเพิ่มความเสี่ยงในคนที่เป็นช่างทำผมนะครับ เรื่องที่2นะครับปัญหาสุขภาพอื่นๆ พบว่าน้ำยาทำสีผมนั้นส่งผลต่อเรื่องของตับไตทำให้ค่าเอนไซม์สูงขึ้นได้ ระยะยาวอาจจะเสี่ยงต่อการเกิดโรคตับและโรคไตได้ นอกจากนี้ยังพบว่าสีย้อมผมนั้นจะไปกระตุ้นให้เกิดกระบวนการอักเสบในร่างกายทำให้เราแก่ได้เร็วขึ้น อีกอย่างที่ควรระวังเลยก็คือผู้หญิงตั้งครรภ์ไม่ควรทำสีผมนะครับ เพราะว่าเสี่ยงกับลูกในครรภ์มาก แล้วคนที่ชอบทำสีผมช่างทำผมจะลดความเสี่ยงได้อย่างไร มีวิธีการปฏิบัติตัวดังนี้ อันดับแรกเลยนะครับ ลดความเสี่ยงอื่นๆ ที่จะทำให้เกิดเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งได้แก่แอลกอฮอล์บุหรี่นะครับ โดยเฉพาะบุหรี่เนี่ยทำให้เพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งกระเพาะปัสสาวะแล้วก็มะเร็งเม็ดเลือดด้วย ข้อต่อไปออกกำลังกายสม่ำเสมอ กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ กินสารอาหารที่เป็นกลุ่มต้านอนุมูลอิสระ หรือถ้าเป็นไปได้ใช้ยาย้อมผมแบบชั่วคราวหรือว่ากึ่งถาวรก็จะปลอดภัยกว่านะครับ ใครชอบทำสีผมยังไงก็ลองคอมเมนต์ถามมาได้นะครับ ถ้ามีข้อสงสัย